อื้อหืออยิปซีเผยภาพสุดสยิวลงอ่างนั่งกอดเฟนหนุ่ม สำหรับดาราสาวสุดชิคอย่างยิปซี คีรติ มหาพฤกษพงศ์ที่ตอนนี้ความรักกำลังหวานแหววสุดๆ แบบฉุดไม่อยู่กับหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าว Nicholas Haw และสาวยิปซีมักจะลงรูปในทริปต่างๆ ที่ไปเที่ยวด้วยกันอวดชาวเน็ตให้ได้อิจฉาอยู่เสมอ แน่นอนว่าเฟนหนุ่มของเธอนั้นเป็นถึงบาริสต้าถมยา ทั้งหล่อไม่ธรรมดาอีกด้วย อย่างล่าสุดในอินสตาแกรมของยิปซีได้โพสต์ภาพสุดหวานคู่กับเฟนหนุ่มอีกครั้ง เป็นภาพที่สาวยิปซีนั้นนั่งอยู่ในอ่าง พร้อมทั้งกอดจากด้านหลังเป็นภาพที่น่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ